ไอ้หลังไอ้หลังนั่งเลย
โอ้ยเบาๆคนนะเนี่ย
คุณพาทีคะดาวเอาค่าเช่าห้องมาจ่ายนะคะ
คุณดาวครับ คุณดาวไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับผมจะจัดการเรื่องนี้ให้คุณดาวเองครับ
คุณดาวครับ ไอ้หลังเนี่ยมันมีคลิปลับคุณดาวใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ไหมครับคุณดาว
ค่ะ
โอ้ยคุณดาวคุณดาวนี่ช่างน่าสงสารจริงๆเลยนะครับ
นี่ไอ้หลัง แกทำแบบนี้ทำไมครั้งนี้ฉันยอมไม่ได้นะเว้ย แกได้คลิปนี้มาได้ยังไงวะ
หลังกับไอ้เบิ้มก็ไปแอบถ่ายมาสิ
เฮ้ย ตรงไหนวะ
หน้าหน้าแฝดเนี่ย
อุ้ยเล่นที่สาธารณะเลยเหรอ แกนี่มันเลวจริงๆ
โอ้ยโอ้ยแล้วมันผิดมากมายตรงไหนเนี่ย
แล้วแกแกไปถ่ายคลิปคุณดาวมาได้ยังไงบอกมาสิ
ก็แค่ไปจ้างเด็กคนนึงให้หลอกคุณดาวลอยออกมา
อุ้ยมันใช้เด็กเป็นนางนกต่อไอ้เลว
นมหลุดแล้ว ทำไมอะทำไมพี่ต้องโมโหกันถึงขนาดนี้ด้วยอะ
ทำผิดแล้วยังจะมีหน้ามาเถียงอีกนะอย่างนี้ต้องแถม
คนนั้นไม่ใช่วัวจะมารีดนมทำไมเนี่ย
นอกจากแกสองคนแล้วยังมีคนอื่นเห็นคลิปอีกหรือเปล่า
ไม่มีก็หลังจะเอาคลิปไปขายเลยไม่ให้ใครดู
เอาเอาเอาไปขายมันเลวจริงๆเลวจริงๆ
ใจเย็นไว้เดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ให้มันตายไปเลยมันตายไปเลย
โอ้ยพอแล้ว นี่ถามจริงเหรอทำไมพี่สองคนน่ะต้องทำกับหลังมากมายถึงขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะนี่มันเรื่องอะไรกันคะดาวงงไปหมดแล้วค่ะ
แก แกไม่นึกถึงจิตใจคนที่เขาโดนแอบถ่ายบ้างหรือไงว่าเขาจะอับอายขนาดไหน
จะอายอะไรกันน่ะฮะมันจะเรื่องใหญ่เลยนักหนาก็แค่คลิปถ่ายอำกันเล่นๆเนี่ยดู
เดี๋ยวพี่เล่นตลกให้ดูแล้วกันนะคะ ดึงดึงดึงมีเรื่องแล้วอ่ะมีเรื่องมีคงร้องไห้อ่ะ พี่เคยอย่างนี้ไหม หมดกันความรักของดาว
เดี๋ยวหมายความว่าไอ้คลิปลับที่แกบอกแอบถ่ายคุณดาวมามันเป็นคลิปตลกอันเนี้ยเหรอ
ใช่
แล้วที่ว่าจะเอาไปขายล่ะ
ก็ไปขายรายการตีสิบสิครับ
แล้วทำไมแกไม่บอกฉันตั้งแต่ทีแรกวะปล่อยให้ฉันเฝ้าร้านแกอยู่ตั้งนาน
ก็พวกพี่สองคนน่ะฟังหลังซะที่ไหนล่ะเข้าใจผิดคิดกันไปเองถ้าขอดูดีๆตั้งแต่แรกหลังก็ให้ดูไปแล้วอะ
ว่าไปเนี่ยคลิปคุณดาวก็น่ารักดีเหมือนกันเนอะ
เอามานี่นะคะ
ไม่ให้
หมดเลย
คุณดาวครับทำไม่รู้ได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะยังไงก็ไม่ได้
โอ้ย ตลก
แล้วตกลงว่าไอ้ที่ทำร้ายร่างกายหลังไปเมื่อกี้เนี่ยใครจะรับผิดชอบ ถ้าอย่างนั้นนะมันต้อง
จะไหวเหรอคะคุณเมย์
ไหวสิคะพี่เชอรี่ สอง ทำตรงนี้ให้มันดีๆหน่อย
อืม ได้ครับพี่เมย์
เรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ ได้ครับคุณเมลดาครับ
ดีมาก พอเสร็จจากตรงนู้นนะแล้วก็เอาตรงนี้ไปไว้ตรงนู้นด้วย
เออ แต่ป๋องอ่ะเพิ่งเอาไอ้เนี่ยมาจากตรงนู้นมาวางตรงนี้นะครับ
อ๋อเหรอ ลืมไปแต่ก็ไม่เป็นไรนี่ก็เอาไอ้เนี่ยไปไว้ตรงนู้นแล้วไอ้ตรงนู้นเนี่ยย้ายกลับมาไว้ตรงนี้กลับไปกลับมาก็ได้
โอ้แต่มันเหนื่อยนะครับ
ใครเหนื่อย
โอ้ยกระป๋องไง
อ๋อเหรอ แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเมย์นี่
อ้าว
ก็ดีจะได้รู้ซะบ้างว่าเล่นกับใครไม่เล่นมันเล่นกับเมย์
เอ๊ะแล้วไอ้ป๋องมันไปเล่นอะไรคุณเมย์เหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่เชอรี่ขาป๋องเขาอยากจะให้เมย์เนี่ยช่วยสอนจัดดอกไม้ให้อะค่ะใช่ไหมป๋อง
ครับ
พี่เชอรี่ค่ะ คุณแม่ คุณแม่จะไปเล่นตลกที่นี่เหรอคะ
นี่นี่ทุกคนหัวเราะอะไรกันน่ะบอกเชอรี่เชอรี่บ้างสิอยากรู้
ได้ค่ะ
จริงเหรอคะโอ๊ยไม่อยากจะเชื่อเลยไม่น่าล่ะคุณเมย์ถึงให้ป๋องมาช่วยจัดดอกไม้
ไหนบอกว่าคลิปเมย์มันลบไปหมดแล้วไงอะ
นี่ทุกคนพอเถอะค่ะอุ้ยพอได้ยังไงคะคุณเพชรนี่ใครบอกว่าไม่มีคลิปคุณเมย์แล้วคะนี่ค่ะคลิปคุณเมย์
แกส่งให้เขาไปทั่วเลยใช่ไหม ตาย
นี่เพื่อนเบิ้มถ้านายบอกฉันว่านายจะถ่ายคลิปตลกแกล้งไอ้ติ๊กแตกเนี่ยนะฉันน่ะร่วมมือไปเป็นชาติแล้ว เดี๋ยวรอฉันแป๊บนึงนะ รอถ่ายภาพขำๆได้เลย
แยมๆเลย
ออม เต้นลิงให้ดูหน่อยสิ
เรื่องอะไรจะต้องเต้นด้วย
นะคราวที่แล้วยังเต้นให้ดูเลยเต้นลิงให้ดูหน่อยนะ
ไม่เต้นถ้าอยากเห็นนะก็เต้นให้ดูก่อนสิ
งั้นถ้าฉันเต้นแล้วเธอจะเต้นตามไหม
แน่นอนเต้นสิ
จริงนะ
เอาอีกเอาแรงกว่านี้อีกเอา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 อีก
เฮ้ย นี่ฉันเต้นตั้งนานแล้วทำไมเธอยังไม่เต้นตามสักทีอะ
ไม่เต้นมีปัญหาอะไรไหม
ทำงี้ได้ไงอะมันผิดสัญญา
อ่ะไม่สนก็นายอย่าโง่เองนี่ไปดีกว่า
เอาไงดีอะเพื่อนเบิ้มไม่สำเร็จว่ะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไร เพื่อนเบิ้มถ่ายไว้แล้วเฮ้ยขอบใจมากนะเป็นนัด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรวะ
อ้าวนี่พวกเราพวกเราเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่เบิ้มส่งไปรายการทีวีดีกว่าออกอากาศวันนี้ด้วยนะ
จริงเหรอโอ้โหเจ๋งมากเลยเพื่อนเบิ้มงั้นเรามาฉลองความสำเร็จของเพื่อนกันดีกว่ามาเอาไอติมใช่ไหมเลย
โอ้ยขอบใจมากเพื่อนนัด
เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเร็ว
สวัสดีค่ะ ตีสิบวันนี้ค่ะเข็มมีคลิปเด็ดค่ะ
ได้ไม่ได้เว้ยดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามดูนะ เฮ้ย
เออไม่ดูในโทรทัศน์ก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย อย่าดู
นี่โอ้ยเพื่อนนัดเพื่อนนัดเพื่อนนัด ไอติมซะหน่อยไหมเพื่อนนัดจะได้มีความสุข ความสุขเนี่ยเกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะเพื่อนนัด
ไอ้เบิ้มแก
คนนี้คนโน้นคนไหนคนนั้นมาอยู่รวมกันเหมือนละครโรงใหญ่ ผู้ดีผู้รักผู้ร้ายปนเปมากมายคลาเคล้ากันไป
โอ้ไม่พวกคุณกำลังมีปัญหาผมคือจอร์จผู้ที่จะมาช่วยขจัดปัญหาให้กับพวกคุณทุกคน ผมมาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ Rick Band Smart and Slim Rick Band Smart and Slim ผลิตภัณฑ์ใหม่ขององค์การนาซาที่พร้อมจะให้พวกคุณผอมและผิวพรรณดูดี เพียงแค่สวมใส่
ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยว่าแค่สายรัดข้อมือเส้นเดียวเนี่ยจะทำให้พี่ดาวลอยกับพี่สวยดูดีขึ้นขนาดนี้เนี่ย
แต่ผมว่ามันฟังดูโม